สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ การใช้ผ้านะครับ แต่งรถ นะครับ งานบวชนะครับผม ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม นี่ครับ ใช้รถโตโยต้านะครับผมรีโวนะครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับ เหลืองขาวนะครับผม เพราะว่าจะได้เข้ากับงานบวชนะครับ เดี๋ยวจะมีการแห่นาคนะครับ เย็นนี้นะครับผม รถที่ใช้จะต้องสวยงามนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นข้างๆนะครับ เราก็จะมีดอกนะครับ ประดับข้างล่าง ตรงกระจกแล้วก็ข้างบนนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับ ผ้าเป็นกีบนะครับ นี่ครับ เราก็จะให้นาคนะครับ นั่งตรงข้างบนนี้นะครับ ที่เราทำไว้นะครับผม นี่ครับ เป็นกีบสวยงามนะครับผม ครับ สวยงามครับผม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะให้นาคนั่งข้างบนนี้นะครับผม นี่ครับ ครับ ข้างบนก็จะมีดอกนะครับผม ตกแต่งเรียบร้อยครับ ครับ ประมาณ 4 ถึง 5 โมงนะครับ จะมีการปลงผมนาคแล้วก็แห่นะครับ รอบหมู่บ้านนะครับผม สวยงามครับผม นี่ก็ให้เพื่อนๆนับชมนะครับผมว่า หรือเป็นแนวทางก็ได้ครับดูว่าจะตกแต่งยังไงนะครับผมจะใช้ผ้าตกแต่งตามแบบนี้ก็ได้ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ